การสังเกตควายท้องว่าลูกสิเป็นผู้หรือเมียนี่ ที่การนี้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีสังเกตควาย เอ่อที่ อยากรู้ว่าลูกอยู่ในท้องนี่เป็นตัวผู้ตัวแม่นี่ สวัสดีพี่น้อง คนฮักควายนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้บอกไปว่า วิธีการสังเกตควายนะครับว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวมาคลิปนี้ ต่อจาก คลิปที่แล้ว นะครับ ว่าผลมันเป็นจั่งใดมันแม่นบ่นะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับ ควายของผมน่ะได้คลอดลูกของมันแล้ว นะครับ ก็เลย สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าสิ่งที่ผมเว้าไป ที่ว่า เอ่อได้เว้าไปว่า เอ่อในคลิปก่อนนะครับ ว่าเป็นจั่งใดนะครับ ผลงาน นะครับ คือสิ่งที่ผมเห็นนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมได้บอกว่าการสังเกตควายท้องว่าลูกสิเป็นผู้หรือเมียนี่ นะครับ มันมีสูตรเบิ่งตามผู้เฒ่าผู้แก่นี่ มันได้ผลนะครับ วิธีการนี้คือได้ผล นะครับ ก็คือ แม่อ้วนนี่ หมอมาอุลตราซาวด์เบิ่งแล้วว่า เอ่อบ่เห็น บ่เห็นว่าเป็นเพศไหนนะครับแต่ว่าตามหลักการที่
เป็นข้างบ่เห็นดาก มันเอียง
ผู้เพิ่นเลี้ยงควายมาก่อนที่ผมไปสอบถามไปศึกษานำเพิ่นนี่เพิ่นบอกว่า
แต่ว่ามันติดยืนบ่หมอคือจั่งใด
ติดครับนี่เลย
ติดครับ ถ้า ควายแม่ตอนท้องมีอาการ หงุดหงิด นะครับหงุดหงิดแล้วก็ มักเอาเขาไปเสียดสีกับนั่นกับนี่นี่ แสดงว่าลูกในท้องนี่เป็นตัวผู้ นะครับ บัดนี้แม่อ้วนนี่ก็มีอาการเป็นแบบนั้นนะครับมีเอ่อไปเล่นกับ เอ่อ ต้นไม้เนี่ยไปเล่นกับ เอ่อน้ำคันแท่น้ำหยังแน่นะครับ ลูกเพิ่นออกมานะครับมื้อนั้นเป็นคลิปวันที่สิบ นะครับปรากฏว่าผ่านมาได้สองมื้อนะครับ ลูกเพิ่นออกเพิ่นคลอด ผมก็เห็นอาการ สังเกตอาการตอนแรกกลับไปเบิ่ง เห็นว่ามีอาการเจ็บท้องก็เลยมาเบิ่งนะครับ ก็เลยคลอด คลอดวันที่สิบสองนะครับช่วงเวลาประมาณ สามทุ่มสิบนาทีสิบเอ็ดนาทีนี่แหละ นะครับเดี๋ยว มื้อนี้สิพามาเบิ่งนะครับว่าอาการหลังคลอดเป็นจั่งใดเพราะว่าแม่อ้วนนี่เป็นควาย เอ่อแม่ลูกแรก นะครับ ลูกที่เห็นนี่เป็นลูกตัวผู้นะครับเป็นคือยังเพิ่นว่าเลย วิธีการนี้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวิธีสังเกตควาย เอ่อที่ อยากรู้ว่าลูกอยู่ในท้องนี่เป็นตัวผู้ตัวแม่นี่คือเป็นหยังผมคือว่าได้ผลเพราะว่าผมเห็นมาแล้วประมาณ สามสี่ แม่นะครับที่ไปเบิ่งมา เป็นคือกันเบิดเลยนะครับผมก็เลยการันตีเอาตามประสบการณ์ของผมนะครับผมเห็นมาแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าบ่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นบ่นะครับณณจุดจุดนี้คือ ผมเห็นมาเบิด คือสี่แม่ที่ผมไปเห็นมาเบิดนี่คือ เป็นคือยังเพิ่นว่าเบิดนะครับ เริ่มจากแม่อ้วนนี่คือได้ลูกตัวผู้ นะครับเป็นลูกของ กระทิงผู้นะครับเนี่ยคลอดมื้อคืนนี่ครับตอนเวลาประมาณ สามทุ่ม สามทุ่มสิบ สามทุ่มสิบเอ็ดนาทีนี่แหละนะครับ คลอดออกมา เอ่อแม่อ้วนนี่เป็นควายที่ เอ่อสูง หนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับเป็นควายบานๆเท่านี้แหละสูงหนึ่งร้อยสามสิบสาม แล้วก็ได้ลูกชายนะครับคลอดแรกคลอดนี่น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม เอ้ยบ่แม่นบ่แม่นน้ำหนักส่วนสูงนะครับขออภัยส่วนสูงที่วัดเบิ่งนะครับได้ประมาณเจ็ด เจ็ดสิบสามเซน นะครับ ก็ถือว่า เอ่อ สำหรับควายแม่ซ้ำนี่นะครับก็ถือว่ามาดีอยู่ แต่ว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือเขาเพิ่น นะครับเรามาเบิ่งเขาครับเขาออกมาแต่หน่อยนะครับนี่ นี่เขาเด่นคือพอเพิ่นเลย ครับนี่ครับเขา แล้วก็ขาหลังค่อนข้างที่จะยาวใหญ่ นะครับ อันนี้คือควายอายุยังบ่ถึงหนึ่งวันนะครับนี่ ประมาณยี่สิบชั่วโมงได้ นะครับ ชื่อยังบ่ได้ตั้ง นะครับนี่คือลูกแม่อ้วนลูกแรกครับนี่ลูกแรกได้ตัวผู้นะครับลูกชายกระทิงผู้ คือ ตอนคลอดนี่ รู้สึกว่าจะคลอดง่ายนะครับขนาดเป็นเอ่อ ลูกแรก ก็คลอดง่าย นะครับ หลายคนเพิ่นว่าลูกแรกมันจะคลอดยากนะครับ แต่สิ่งที่ผมบ่คาดคิดก็คือว่าหลังจากที่ถ่ายคลิปไปคลิปที่แล้ว บ่คิดว่าสิคลอดเร็วปานนี้ นะครับบ่คิดว่าสิคลอดเร็วปานนี้ผ่านมาสองมื้อมาคลอดแล้วนะครับตอนยามกลางคืน แล้วก็ลูกออกมาก็ ถือว่าดีครับลูกแรกก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับเพราะว่า ผมก็บ่ได้อิหยังหลายนะครับ เลี้ยงไปตาม ความมักของเฮานี่แหละนะครับ <coughs> นี่ลูกชายเขานี่มานะครับตาก็แต้มเริ่มซัด นะครับเขา ขาก็ยาวดี แต่ก็ต้องรอเบิ่งอีกเที่ยนึงว่าพ่อเพิ่นได้อายุเพิ่นสิไปส่ำใดแต่ว่า ความเชื่องรู้จักความอยู่ครับ คลอดสามทุ่มนะครับส่วนอีกเรื่องนึงน้องควายนะครับเรื่องน้อง เรื่องน้องนี่ คลอดสามทุ่มสิบ ได้ได้น้องประมาณตีสามกว่าเกือบตีสี่นะครับเมื่อคืนนี่ ซึ่ง พ่อผมก็เป็นคนมาเอ่อเอาน้องเขา นะครับประมาณตีสามกว่านี่แหละ ได้น้อง ก็ถือว่าได้หลายอยู่ครับ อันนี้ก็เป็นแม่อ้วนนะครับร้อยสามสิบสามสูงร้อยสามสิบสาม ได้ลูกตัวผู้นะครับลูกชายกระทิงผู้อายุ ประมาณยี่สิบชั่วโมง นะครับ ก็ถือว่าเชื่องอยู่ครับนี่จับได้บายได้ เล็บก็ดีครับ กอดดีอยู่ นะครับ ลูกชายเพิ่น รอเบิ่งต่อไปนะครับว่าสิเป็นจั่งใด <laughs> นะครับ แต่บัดนี้ครับ แม่อ้วนนี่ที่ผมได้เว้าไปเนาะหมอเขาอุลตราซาวด์เบิ่งเขาบ่ได้การันตีว่าสิเป็นตัวผู้ตัวเมียเพราะว่าเขาบ่เห็นเพศนะครับแต่แม่ที่เขาเห็นเพศนี่ครับแม่นี่เบิ่งเลยครับนี่แม่นี่นะครับที่เขาเห็นเพศหมอที่มาอุลตราซาวด์ไปย้อนเบิ่งในคลิปที่แล้วนะครับ
อีอ้วนนี่มันเอียงข้างเลยบ่รู้
จะมีคลิปที่ว่าหมออุลตราซาวด์แล้วก็
ท้องวันที่สิบสอง
หมอค่อนข้างที่จะการันตีว่า
กุมภาพันธ์หกหก
เออเป็นตัวเมียนะครับหมายถึงลูกในท้องเขาอันนี้คือแม่บุญ
ผลปรากฏว่าท้องเรียบร้อยครับ
นะครับ สูงประมาณร้อยสามหกสามเจ็ดนี่แหละครับนะครับ
ท้องกระทิงผู้ ท้องร้อยเปอร์เซ็นต์หมอวัดยืนยัน
วัดตะกี้ บ่บ่รู้ตอนนี้สิเท่าใดอาจจะ
นี่นี่มาเบิ้งน้ำผม
ต่ำลงจักหน่อยท้องเริ่มย่อนกำหนดคลอด
นี่เห็นปะ งามขามัน
ที่ผมบอกก็คือสองเอ่อสองตุลา
งามขามันปะ
นะครับใกล้ฮอดแล้วสองตุลาแต่บ่รู้ว่าจะเร็ว
งามขามันเกลี้ยงเห็นปะ นี่ว่าหนึ่ง
ครับ
หรือช้าจั่งใด
ชัดนี่นี่เห็นปะ
นี่คือ
อืม
มันบ่มีตัวนอออกมา
แม่ที่หมอการันตีถ้าเบิ่งนะครับบ่หมอบ่ได้การันตีดอก
นี่คือตัวเมีย ตัวนี้เปอร์เซ็นต์สูงครับ ครับ
หมอบอกว่าเปอร์เซ็นต์สูงที่จะเป็นตัวเมีย
แมนแมน คันตัวเธอมันจะเป็นจอดอออกมาหน่อยๆขาว
นะครับแม่อ้วน ก็รอเบิ่งต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายแม่อ้วนให้ฟังนะครับคือว่าหมอมาอุลตราซาวด์เนาะจากคลิปที่แล้ว เดี๋ยวรอเบิ่งแต่แม่อ้วนนี่อาการอาการก็บ่มีอาการแบบว่าไปสีดไปสีดไปไปเสียดสีนะครับไปเสียดสีกับเอ่อไปเสียดสีกับต้นไม้หรือกับอิหยังนะครับเป็นนิ่งเลยเวลาปล่อยเล็มปล่อยหยังนิ่งซึ่งจากที่ผมไปถามมาเพิ่นก็ว่านิ่งนี่ถ้าเล็มหญ้านิ่งๆย่างนิ่งๆนี่เปอร์เซ็นต์ลูกเป็นตัวแม่นี่สูงนะครับบ่บ่รู้ว่าสิแม่นบ่แต่ว่าแม่อ้วนนี่แม่นนะครับแม่นแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยบ่แม่นแต่แม่อ้วนควายตัวอื่นที่ผมไปเบิ่งมาก็แม่นนะครับตอนนี้สี่ตัวคือคือจังผมว่าสี่ตัวนะครับที่เป็นตัวผู้แม่มีอาการหงุดหงิดนะครับเอาเขาไปเสียดสีกับอันนั้นนี่แต่ว่าแม่แม่บุญนี่บ่มีนะครับนี่แม่บุญตัวนี้บ่มีแล้วก็หมออุลตราซาวด์เบิ่งว่าเอ่อเป็นตัวเมียไปย้อนเบิ่งคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้เอาลงนะครับเดี๋ยวรอฮอดมื้อใกล้คลอดนะครับว่าจะเป็นจังใดแต่บ่รู้ว่าจะคลอดมื้อใดแต่กำหนดคลอดกับวันที่สองรอเบิ่งว่าจะคลอดก่อนบ่เพราะว่าแม่อ้วนนี่คลอดก่อนคลอดก่อนกำหนดประมาณสิบสองมื้อสิบสามมื้อนะครับคลอดก่อนกำหนดสิบสามมื้อบ่รู้ว่าแม่บุญนี่สิคลอดก่อนกำหนดจักมื้อ แต่ว่าแม่บุญนี่อยากอ่างน้อยก็แม่อ้วนอยู่จักหน่อยนะครับก็รอเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าจะเป็นจังใดบัดนี้แม่บุญนี่ก็เป็นอีกความหวังหนึ่งนะครับก็อยากได้อยู่ลูกตัวเมียของกระทิงผู้นะครับกระทิงผู้คือกันนะครับแต่ว่าถ้าสองตัวนี้สองแม่นี่นะครับคลอดแล้วถามว่าสิเลือกเลือกไผพ่อพันธุ์ตัวใดมาใส่ก็จะเลือกนี่ครับเจ้าไดมอนด์นี่แหละควายของผมเองนะครับนี่ครับเป็นควายพ่อพันธุ์ของผม นะครับ ตอนนี้ไดมอนด์เพิ่นอายุสองปีแปดเดือนกว่าสิเข้าเก้าเดือนแล้วใกล้เข้าเก้าเดือนแล้ว สูงประมาณร้อยหกสิบนะครับร้อยหกสิบผมว่าบ่ขาดนะครับ นี่สองปีแปดเดือนนะครับ ยังบ่ลองผสมเบิ่งเดี๋ยวสิลองผสมกับควายอยู่คอกเจ้าของนี่แหละนะครับ นี่เจ้าไดมอนด์นะครับ เป็นเอ่อควายที่ เป็นควายพ่อพันธุ์ของผมล่ะ ผมเอามาไว้ท่าผสมของเจ้าของนี่แหละครับ เพราะว่าเขาก็รูปร่างอิหยังดีอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งสองปีแปดเดือนครับถือว่าดีครับ หน้าตาก็หล่อนะครับ หน้าตาหล่อผู้ใดมาเบิ่งก็ว่าหน้าตาหล่อแข้งขาใหญ่นะครับ แข้งขาใหญ่หน้าตาหล่อเดี๋ยวจะลองเอาผสมเบิ่งว่าจะเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวรอให้เอ่อควายแม่ของผมพร้อมนะครับก็สิได้ผสมเขานะครับ สุดท้ายครับ เดี๋ยวย้อนมาหาแม่อ้วนอีกนิดนึงนะครับ คือ ผลงานเพิ่นลืมบอกนะครับลืมลืมเว้าไปเมื่อกี้นี่ค่อนข้างที่จะคลอดง่ายคลอดง่ายแล้วก็คือตอนคลอดนี่แม่อ้วนนี่สิสิบ่ค่อยดิ้นสิบ่ค่อยฮึดฮัดสิบ่หวงลูกนะครับ คือคลอดออกมาแล้วจับลูกบายลูกได้ขนาดเป็นควายลูกแรกนะครับ แล้วก็ให้นมให้นมลูกเอ่อได้เร็วนะครับ แล้วก็ลูกนี่ลุกได้เร็วนะครับ ลูกตัวนี้ลุกได้เร็วใช้เวลาอยู่ประมาณบ่ถึงชั่วโมงนะครับ ในในตอนคลอดใหม่ๆนี่ก็ลุกได้แล้วนะครับลุกย่างได้ลุกไปกินนมได้แต่ว่ากินนมนี่ได้ซอยอยู่แรกๆนะครับ ได้ซอย เพราะว่าเพิ่นเป็นแม่แรกนำนะครับ นี่ครับค่อนข้างที่จะเชื่องอยู่มักเล่นนะครับนี่เดี๋ยวรอเบิ่งนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากรอติดตามนะครับ แม่บุญนะครับ ว่าสิคลอดมาเป็นจังใดสิเป็นตัวแม่คือเพิ่นว่าบ่ถ้าเป็นก็แสดงว่าเอ่อการสังเกตนี่ถือว่าใช้ได้นะครับ ทฤษฎีนี่ใช้ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับควายแต่ละตัวมันอาจจะบ่คือกันเนาะแต่ว่าสิ่งที่ผมพ้อมาที่ผมได้นำมาถ่ายทอด เป็นความรู้มื้อนี้นี่ก็คือว่ามันแม่นมันแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ผมเจอมาก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ แต่ก็มีอันอันที่มันบ่แม่นอันที่มันบ่แม่นก็คือผมบ่คิดว่าแม่อ้วนนี่จะคลอดเร็วปานนี้ บ่คิดว่าแม่อ้วนจะคลอดเร็วปานนี้นะครับ เพราะว่า <laughs> มื้อนั้นก็ถ่ายไปวันที่สิบ วันที่สิบสองคลอดแล้ว ผม มื้อใกล้คลอดนี่เขามื้อคลอดตอน เอ่อตกแลงมาเขาเริ่มหงุดหงิดนะครับแม่อ้วนเริ่มหงุดหงิดจักหน่อย แล้วเป็นบ่กินหยังผมก็บ่ได้แปลกใจบ่ได้เอะใจ จนตกมาประมาณ สองสาม ทุ่มเห็นมีอาการแปลกๆก็เลย สังเกตผ่านกล้อง นะครับ ติดกล้องวงจรไว้แล้วก็สังเกตเบิ่ง ปรากฏว่าเขากำลังเบ่งก็เลยได้ออกมาเบิ่งนะครับ แล้วรอติดตามครับนี่ รอติดตามแม่บุญต่อไปเดี๋ยว สิได้อัปเดตให้เบิ่งอยู่นะครับ ว่าทฤษฎีนี้ได้ผลบ่นะครับสำหรับเทิงเบิดนี้ก็ เป็นเอ่อความรู้ บ่แม่นความรู้เป็นความรู้มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ บ่แม่นความรู้ที่แน่นอนหรอกแต่ว่าก็เป็นทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งได้อยู่ นะครับ อาจจะยังบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ผมพบพ้อมาแล้วอยากมาถ่ายทอดให้พี่น้อง คนเลี้ยงควายนะครับ มือใหม่หรือว่าอิหยัง ได้ ได้รับได้รู้พอเป็นความรู้บ่บ่ได้หลายก็ได้น้อยนะครับพอให้คน เอ่อได้รู้หลักการแหน่นะครับ อาจจะบ่ถูกทั้งเบิดนะครับ แต่ว่าผมก็เว้าในสิ่งที่ ผมพบผมเจอนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนเพิ่งเลี้ยงเนาะ ก็อาจจะยังบ่มีความรู้หลายส่ำ ผู้ที่เพิ่นเลี้ยงมาก่อนนะครับ แต่ก็ เอาเท่าที่มีนะครับก็มาถ่ายทอดให้ ได้เอ่อได้รับได้รู้เบิ่ง ครับแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรออัปเดตแล้วจะมาพ้อกันอีกเทื่อนึงนะครับ หลังจากที่ เอ่อแม่บุญ คลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ